ถนเจกด้วย
ตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมสันดานชั่วๆเร็วๆหัดเปลี่ยนซะบ้าง เอาก็กูอวยพรยาย
มันกระทบมา
เอามันก็ต้องกระทบสินี่แหละอวยพรตามความเป็นจริง ความเลวความชั่วอะไรเลิกสันดานการกระทำอะไรที่มันไม่ดีเลวทรามต่ำช้าที่มึงเห็นโทษมันเห็นภัยมันเนี่ยก็เปลี่ยนสันดานตัวเองกันบ้าง
อิบได้ไหมอิบ
ไม่ต้องอีฟตามความเป็นจริงมีสติในการรอคอยการตายใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทถ้ามึงประมาทเมื่อไหร่มึงพร้อมตายเสมอเพราะนั้นมีสติในการรอคอยการตาย
ไม่ต้องมองกล้องละมองผมเลยแล้วกัน ครับ
มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จเยอะๆมีความสุขในปีใหม่
โอเค ครับผม อ่ะก็ข้อหน่อย
สาธุสาธุอนุโมทนา
สาธุสาธุขอบคุณมากครับอาจารย์ฮะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีปีใหม่นะครับผมและเดี๋ยวปีหน้าเรากลับมาเจอกันอีกนะครับปีหน้าเลยกันเนาะโอเคสวัสดีครับ
อนุโมทนาจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์ขอบคุณมากครับวันนี้
จ้าสาธุจ้าสาธุ
Love you love you อาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อย
มา ถ่ายตรงไหน
ขอบคุณครับอาจารย์
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า จ้าสาธุจ้า ว่าจะซื้อข้าวหมกมาให้ปกติมาอยู่ที่นี่กันกี่โมงอะไรยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์
ข้าวหมกหนองจอกต้องกินอาจารย์เอาไปให้ทุกคน
เดี๋ยวผมทวงพี่หมีได้
ต้องฝึกกิน
เดี๋ยวอันนี้สายตรงพี่หมีเลย
เดี๋ยวจะว่าจะเอามาให้อยู่แต่ว่ายังไม่รู้กลัวไม่อยู่ที่นี่ไง
ปิดแล้วนะครับอาจารย์
ไหน
หรือว่ายังไม่ต้องปิด
เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อในรถ
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหม ฝากกดตามแท็กภรัณยูได้ไหมใน
ไม่ที่อาจารย์
Facebook ก็ได้
นี่ไม่
ไม่ที่อาจารย์ครับ
อาจารย์เนี่ยฝากเลยใน400 ล้านกว่าคนฝากติดตามแท็คภรัณยูหน่อยใน TikTok นะแท็คภรัณยูนะ YouTube ก็แท็คภรัณยูมาแล้วจ้ะใน Facebook ก็ได้นะ Facebook แท็คภรัณยูนะติดตามด้วยนะครับกราบแล้วครับคนหมื่นนี่อู้สาธุนะผมถามให้หมดแล้วนะว่าดัดฟันยังไงอะไรนะถ้าผมถามอะไรผิดไปหรือว่าไม่ชอบใจ FC ผมขอโทษด้วยนะถามเพื่อบางครั้งเราไม่รู้เราก็อยากรู้นี่เองนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะขอให้ทุกคนนะถูกหวยนะอาจารย์ หวยงวดนี้ออกอะไร
กูไม่รู้ บอกว่ากูไม่ได้ให้
ขอมือเลขหน่อย
มือเลขอะไร
ขอแบบมีเลข
เขาให้กันไปแล้ววันนั้นที่กูนับช้างไงมึงไปอยู่ไหนมาเราไปหาดูเอา
เอา
มึงถามเขาสิว่าที่กูนับช้างนับกี่ตัว
นับช้างนับกี่ตัว
นับได้กี่ตัว
นับกี่ตัวทุกคน
กูไม่ตอบเดี๋ยวก็จะหาว่ากูใบ้หวยถามมันนะรู้อีพวกนี้มันสารแหน่
เอานับกี่ตัว 743 ช้างอะไรเป็น743
ไม่รู้ กูแค่นับช้างนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้ให้หวยนะ
แล้ว 43มาจากไหนอ่ะ743
ไอ้นี่รู้นี่ไอ้นี่รู้แม่นมากเลย
743อุ๊ยอาจารย์ อย่าลืมไปกดติดตามแท็คภรัณยูนะใน Facebook นะขอแล้วนะแฟนเพจนะเนี่ย 9,000 กว่าคนเนี่ยขอตามนะจริงๆนะขอบคุณพี่หมีมากอันนี้ของพี่ของอาจารย์นะอยากให้
อันนี้
อันนี้ของพี่หมีแล้วนะ อันนี้ของพี่หมีแล้วนะชอบแย่งอาจารย์นะตีนะพี่หมีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
สมมติถ้าเรารักษา
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ถ้าสองคนคนหนึ่งรักษาได้สามคนรักษาได้สองไอ้คนรักษาได้สามได้มาก
นะฮะ
ไม่ใช่ ไกลเลย ไกลเลยแม้บวชมา100 พรรษาก็ต้องไหว้พระภิกษุผู้บวชพรรษาวันแรกวันนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่
ใช่เขาต่อท้ายถูกต้องแล้วมันไม่ใช่ว่าสิ่ง
ใช่ครับแม่
แม้จะเขาเรียกว่าข้อปฏิบัติเยอะ
พี่หมีขอบคุณมากพี่
ครับผมครับครับ
มีโอกาสทำผิดได้บ้าง
ครับ ฮัลโหลครับ
ที่พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติข้อวินัยมากกว่าพระ
ฮัลโหล แม่จะมาเหรอครับแม่อยู่ไหนครับ
ไม่ควรตีเรามีแต่ทำได้
อะไรนะ
เหรอครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนตัดผมเลียนแบบพระ
เหมือนว่าอาจารย์น่าจะกลับเลยครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ
สวยครับพร้อมครับ3 2 1ถ่ายรูปครับ3 2 1
นานไหมอะครับแม่
ไปครับ สวยครับ
นานไหมครับ
พร้อมครับ3 2 1 3 2 1ขอด้วยครับ
ประมาณกี่นาทีครับแม่ ประมาณกี่นาทีครับแม่ ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับอาจารย์
ไม่อาจารย์อยู่ไหนเนาะ
นี่ครับอาจารย์
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
คุณเมย์น่าจะอยู่ข้างล่างครับอาจารย์
เอ้าเหร
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อย่ามอาจารย์เอาย่ามใส่กระโถนกับผ้าอาจารย์ ทางไหนวะนี่เหรอ เมื่อกี้เราออกมาทางไหนทางนี้
ได้ครับสวัสดีครับ คุณเมย์ อาจารย์ครับ แม่แตนอ่ะเขาจะมาเขาอยู่ตัว
แม่แตนคือใคร
ผู้บริหารของไอ้เดอะมอลล์นะครับเขาบอกเขาอยู่ตรงนี้เองประมาณ10 นาทีถึง
อ๋อให้จะรอ
รอได้ไหมเพราะว่าเขาไม่มีเวลามาหาเราที่นัดนะครับ
ได้ได้
รอได้ครับรอได้ครับ
อ๋อนั่งข้างในได้ใช่ไหมเดี๋ยวให้นั่งข้างในก่อน
ครับครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
เราอยู่กันที่นี่อีกนานไหม
อยู่ค่ะยังอยู่
อ๋อยังอยู่นะอาจารย์รบกวนนิดนึงนะ ขอบคุณมากเลยจ้ะ หันกล้องหน้าให้อาจารย์ ที่นี่เช่าป่ะ หรือของพวกเรากันเองเลย ของ เอามาให้อาจารย์เลยก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์กลับกล้องเอง Jingle Bell คอนแวน สว่างวาบนี่ Jingle Bell เลยวันนี้ บรรยากาศต้นคริสต์มาสเลยเอา นี่ Jingle Bell เลย Christmas Eve Jingle Bell รอผู้บริหารเดอะมอลล์ ผู้บริหารเดอะมอลล์กำลังมา เขาอยู่แถวนี้เขาเลยขอเจอแป๊บหนึ่ง อยู่ออฟฟิศที่ออกรายการเมื่อกี้นี่ไงมึงไม่ได้ดูกันเหรอ เพิ่งออกรายการกับคุณแท็กภรัณยูเมื่อกี้นี่รายการ ไอ้นี่สวยว่ะ น่าเอาไปทำฉากบนเวลาจะไลฟ์สดบนบ้านอ่ะ แพงป่ะวะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยถ้ามีอย่างเงี้ยใครรู้อ่ะอยากได้เป็นแผงแบบนี้เลยยาวๆแต่แบบกว้างเลยอ่ะเวลาอาจารย์ใช้เฟรมในการไลฟ์สดเผื่อไลฟ์สดบนบ้านอย่างเงี้ยมันมีอันนี้มันจะได้แบบเขียวๆหน่อยอย่างเงี้ยดีเหมือนกัน เผื่อเวลาแบบจัดข้างล่างไม่ทันเวลากลางค่ำกลางคืนดึกดื่นมืดตื้นอย่างเงี้ย จะได้ใช้อันนี้ได้ ไม่แพงใช่ไหม
อาจารย์ทราบไหมครับ
แม่ไม่หนาว ไม่แพงเนาะ พลาสติกใช่มันเป็นพลาสติก เคยเหมือนจะสั่งมาเหมือนแต่ละชุดแต่ละชุดมาต่อกันอะพอเวลามันเยอะเข้าอะเป็นแบบโอ้โหแพงอยู่นะ DIY ไม่มีเป็นแผ่นแบบนี้มั่ง ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไปหาดูในพวก Shopee Lazada
อ๋อแบบนี้เหรอครับอาจารย์
ใช่ มันแบบเอาไปฉากหลังติดไว้บนบ้านเนี่ยเวลาจะไลฟ์สดอย่างเงี้ย เผื่อว่าเวลาใช่เวลาน่าจะได้ไม่ต้องลงข้างล่างเวลาแบบเรากลับมาเย็นแล้วอย่างเงี้ยทำข้างล่างไม่ทันอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ว่าแพงนะเพราะอาจารย์เคยดูอยู่เคยจะซื้ออยู่แล้วมันรู้สึกว่าแพงมาก โฮมโปรเมกะโฮมโฮมโปรกูว่าไปเมกะบา